สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์สปอร์ตที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็คือ สองพันยี่สิบห้า Yamaha YZF-R15 รถสปอร์ตสายพันธุ์แรงจากค่าย Yamaha ที่ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นหนึ่งในรถสปอร์ตที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการขับขี่แบบเร้าใจในสนามแข่งโดยในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Yamaha ได้อัปเกรดทั้งรูปลักษณ์สมรรถนะและฟีเจอร์ต่างๆให้มีความทันสมัยและล้ำหน้ายิ่งขึ้นกว่าเดิม พร้อมกับยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์ที่ถ่ายทอดมาจากรถรุ่นที่ในตระกูล R Series อย่างครบถ้วนเริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Yamaha YZF-R15 ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง อาร์ เจ็ด และ อาร์ หนึ่ง ให้ลุคดุดันสปอร์ตและล้ำสมัยยิ่งขึ้นไฟ ดี อาร์ แอล แบบ แอล อี ดี ที่ดีไซน์เฉียบคมช่วยเพิ่มความโดดเด่นยามขับขี่ในทุกสภาพแสง นอกจากนี้ยังมาพร้อมแฟริงใหม่ที่ออกแบบตามหลักแอโรไดนามิก ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ที่ความเร็วสูง ชุดแฟริงยังได้รับการออกแบบให้มีช่องระบายอากาศที่ช่วยในการระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถังน้ำมันมีการปรับรูปทรงให้รับกับท่าทางของผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้น ขนาดความจุถังอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ลิตร ซึ่งเหมาะสมกับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล เบาะนั่งแบบแยกสองตอนช่วยเพิ่มความสปอร์ต และยังให้ความสบายกับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ตัวเฟรมของ อาร์ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เฟรมแบบ Delta Box ที่มีความแข็งแรงสูงและน้ำหนักเบา ช่วยให้รถมีความคล่องตัวและตอบสนองได้ดีในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งหรือการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องแคล่ว โช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ upside down จาก เค วาย บี ให้การตอบสนองที่ดีและเพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้งหรือขับขี่ด้วยความเร็วสูง ขณะที่ด้านหลังเป็นโช้คอัพเดี่ยวแบบโมโนช็อคที่สามารถปรับระดับได้ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับแต่งตามสไตล์การขับขี่หรือสภาพถนนได้อย่างเหมาะสม ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมกับระบบ เอ บี เอส แบบ Dual Channel ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะเบรกฉุกเฉินหรือขับขี่ในสภาพถนนลื่น ช่วยลดโอกาสในการล็อกล้อและเสียการควบคุม เครื่องยนต์ของ Yamaha r15 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ และมาพร้อมกับเทคโนโลยี วี วี เอ หรือ Variable Valve Actuation ที่ช่วยให้เครื่องยนต์มีพละกำลังต่อเนื่องในทุกย่านความเร็ว ให้แรงม้าสูงสุดประมาณ สิบแปดจุดสี่ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดประมาณ สิบสี่จุดสอง นิวตันเมตรที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์ หก สปีด พร้อมระบบ slipper clutch ที่ช่วยลดแรงสะบัดของล้อหลังขณะลดเกียร์อย่างรวดเร็ว และ Quick Shifter ที่ช่วยให้สามารถเปลี่ยนเกียร์ขึ้นได้โดยไม่ต้องบีบคลัตช์เพิ่มความต่อเนื่องขององค์การเร่งและความมันในการขับขี่ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ แอล ซี ดี Full Digital แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระดับเกียร์ตำแหน่งเกียร์ระดับน้ำมัน และยังมีฟังก์ชันการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y Connect ที่สามารถดูข้อมูลการขับขี่การแจ้งเตือน และสถานะของรถผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังมีไฟเตือนเปลี่ยนเกียร์ Shift Light ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ในจังหวะที่เหมาะสม เพิ่มประสิทธิภาพในการเร่งและการขับขี่ที่สนุกยิ่งขึ้น สำหรับมิติของตัวรถ Yamaha r15 ปี สองพันยี่สิบห้า มีความยาวประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง เจ็ดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความสูงเบาะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร และน้ำหนักตัวรถโดยรวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักที่เหมาะสมสำหรับรถสปอร์ตขนาดเล็กที่ต้องการความคล่องตัวและสมดุลในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ล้อหน้าและล้อหลังเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมยางหน้าขนาดเศษ หนึ่งร้อยส่วนแปดสิบ และยางหลังขนาดเศษ หนึ่งร้อยสี่สิบส่วนเจ็ดสิบ ซึ่งให้การยึดเกาะที่ดีและเหมาะสมกับสมรรถนะของรถอย่างลงตัว Yamaha YZF-R15 ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายสีที่ให้ความรู้สึกสปอร์ต ดุดันและทันสมัย เช่นสีน้ำเงิน Racing Blue สีดำ Metallic Black และสีพิเศษต่างๆที่อาจเปิดตัวตามแต่ละตลาดหรือรุ่นพิเศษในอนาคต ด้านราคาของ Yamaha YZF-R15 ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยนั้นเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถสปอร์ตที่ให้ทั้งดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำสมัยในระดับที่หาได้ยากในรถคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี รุ่นอื่น ๆ ในท้องตลาด นอกจากนี้ยังมีบริการหลังการขายที่ครอบคลุมจากเครือข่ายศูนย์บริการของ Yamaha ทั่วประเทศทำให้ผู้ใช้งานสามารถอุ่นใจได้ในระยะยาว ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังมองหารถสปอร์ตขนาดเล็กที่สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน มีดีไซน์สวยงาม ขับสนุกและเทคโนโลยีทันสมัย Yamaha r15 ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถือเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นสายขี่เล่นสายทัวริงหรือสายแต่งหล่อรถรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ครบถ้วน และยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในกลุ่มรถสปอร์ต Entry Class ในปีนี้อีกด้วย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ หากชื่นชอบคลิปแนวรีวิวรถจักรยานยนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการเวอร์ชั่นเต็ม ห้าพัน คำของสคริปต์นี้ขอให้บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาจะจัดให้ต่อเนื่องตามสไตล์ที่คุณใช้ทุกครั้ง